สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเมนู วันนี้มีเมนูลาบหมูมาฝากนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็มีนี่ค่ะ เพื่อนๆ ใบสะระแหน่ ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ พริกข้าวคั่ว น้ำปลา แล้วก็มะนาวค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมีนี่ค่ะ หมูสับที่เราตอนนี้เรากำลังรวนอยู่นะคะ รวนให้สุกนะคะ แล้วเราก็จะมีนี่ค่ะ หนังหมูค่ะ หนังหมูนี่ก็ต้มสุกหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ รอพร้อมที่จะทำลาบหมูแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้หนังหมูนะคะ ค่ะ เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ หมูเราก็รวนแล้ว แล้วก็ยีๆให้หมูเขาแตกออกจากกันนะคะ แล้วปุยก็จะใส่หนังหมูที่ปุยต้มแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ปุยก็จะใส่มะนาวก่อนนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนชอบรสชาติไหนก็ใส่นะคะ บางคนก็ชอบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ส่วนปุยชอบเปรี้ยวมาก ปุยก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ พริกค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมดูว่า รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ เปรี้ยวเค็มได้ที่หรือยังนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ บีบมะนาวลงไปอีกค่ะ เพราะว่ายังไม่เปรี้ยวเต็มที่นะคะ เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ ชิมอีกสักรอบว่าได้หรือยังนะคะ ปุ้ยก็ว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ เพราะมะนาวสองลูกแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ลาบหมูค่ะวันนี้ ก็แล้วแต่ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากนะคะ ส่วนปุยก็พอดีค่ะ ต่อไปเราก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ลาบหมูของปุยก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครยังไม่มีเมนูก็คิดถึงลาบหมูได้นะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆก็น่าจะอร่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้ปุยก็มีข้าวสวยค่ะ ก็วันนี้กินลาบหมูกับข้าวสวยค่ะทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ลาบหมูของปุยก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลาบหมูก็มีแตงกวากับผักกาดแก้วนะคะ มาค่ะ มากินลาบหมูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน